เฮ้ย <laughs> มองหน้ากูแบบนั้นทำไมเหี้ย
สวนกระแสกัน
สวนกระแสเฉย
ตัดไป
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยช่วยด้วย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยตอนนั้นมันอยู่ในนั้นเว้ยกูเห็นต่อหน้าต่อตาเลยช่วยด้วย
หัว ไอ้
ช่วยด้วยไอ้เหี้ย แล้วมันเกิดได้ปะมันเกิดใหม่ได้มันเกิดใหม่ได้นี่มันเกิดปะ
มึงเป็นไรเชื่อ
ไอ้เหี้ย เปิดมาแล้วมันต่อหน้าต่อตามึง กูยังชอบเลย
ว่าไอ้เกย์ชายสัตว์มึงเข้าไปยังไงมึงวิ่งไปทางนู้นไม่ใช่เหรอ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เจอว่ะเจอดักว่ะเจอดักแล้วเปิดห้องนั้นมีอะไรวะมันเดินกลับมามันเดินกลับมามันเดินกลับมา
อะไรวะ หนึ่ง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 
เราไม่ skin มึงหายไปด้วยเว้ย นั่นมันเข้าไม่ได้จริงอ่ะมันเปิดเองนิดนึงก็เข้ามาแล้วนะ ขอดูได้
มันเข้าออกเกมเลยสัตว์
ไอ้ที่มันไม่มีกามล่างด้วยไอ้เหี้ย
มันวาร์ปได้
ที่มัน teleporting lady
อะ มันทีพีเมื่อกี้มึงเห็นปะ
teleporting ใช่ใช่ แล้วมันวาร์ปไปไหนอะไปดักประตูอีกอะมันโคตรแคมปิ้งเลยอะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเปิดประตูมันดักตัวหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหล